สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animovie Premium วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารอนิเมะที่ได้เป็น The Movie ล่าสุดมานั่นก็คือ My Hero Academia นั่นเองค่ะ ปัจจุบันเนี่ย ฉบับซีซั่น1 2 3 4 5 ยังไม่จบนะ แล้วฉบับมังงะก็ยังไม่จบ แต่มี part แยกออกมาจากเนื้อเรื่องหลักนั่นก็คือ My Hero Academia Movie World Hero Mission นั่นก็คือ The Movie ที่เป็น part ที่ 3 หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยทางค่ายได้ออก The Movie ลำดับ 1 2 มาแล้ว ทุกคนสามารถหาดูได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะเขาจะลง The Movie ของ My Hero Academia ทุก part ไว้เลย โดยใน part ที่ 3 เนี้ยกำหนดฉายทางที่ญี่ปุ่นนะ วันที่ 6 สิงหาคม คศ 2021 นี้นั่นเองจ้า อีกไม่กี่วันเนี่ย ทางที่ญี่ปุ่นเขาก็จะได้ดู part ที่ 3 เป็น The Movie แล้วนะ คือน่าอิจฉามากๆเลยอะ โดยในเนื้อเรื่องตามที่ตัวอย่าง trailer ทั้ง 2 ตัวเนี่ยที่เพิ่งออกมา คือตัวแรกออกไปเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว ส่วนตัวที่2เนี่ยเพิ่งออกเมื่อ 2 วันที่แล้ว วันนี้เนี่ยที่แอดมินทำคลิปอยู่เป็นวันที่ 21 เดือน 7 2564 นะ ในเนื้อเรื่องย่อของ part ที่ 3 เนี่ย ของตอน My Hero Academia The Movie World Hero Mission เนี่ย ในตัวอย่างเนี่ยจะกล่าวถึงว่าเดกุของเราเนี่ยเป็นคนร้ายในคดีฆ่าคนตายและถูกประกาศหมายจับไปทั่วโลกทำให้ออไม้แล้วก็โทโดโรกิเนี่ยตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเขาเนี่ยเชื่อว่า เดกุของเราเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน แล้วก็ตัดภาพมาที่เดกุของเราเนี่ยที่พยายามจะหยุดยั้งลัทธิ Human Rights ที่มีเป้าหมายที่จะชำระล้างผู้ที่มีอัตลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยให้หายไปจากโลกนี้ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าดูติดตามมากๆเลย ในเรื่องนี้เนี่ย part นี้จะมีเป็นเล่มมังงะด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าทางไทยเนี่ยแปลมาหรือยัง แต่ทางที่ญี่ปุ่นเขาจะมีมังงะแยกเล่มขายเลย ส่วนตัวแอดมินคิดว่าของทางเราเนี่ยต่อให้ทางบ้านเราเนี่ยไม่ได้ฉายพร้อมญี่ปุ่น ไม่ได้ฉายไล่เลี่ยญี่ปุ่น เพราะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ที่ระบาดอย่างหนักในตอนนี้ทำให้ห้างสรรพสินค้าปิด โรงหนังปิดหลายๆอย่างปิดเนี่ย คิดว่าอีกประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยใน part ที่ 3 ของ The Movie เนี่ยจะได้ลง Netflix ต่ออย่างแน่นอน เพราะทางค่ายเนี่ยได้ลง part ที่ 1 2 ที่เป็น The Movie อะใน Netflix ไปแล้ว part ที่ 3 ต้องมาแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอดใจรอกันหน่อยนะทุกคน อันนี้แอดมิน confirm แน่ๆว่ามันต้องมาแล้วล่ะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ Official ตัวอย่างที่ 1 แล้วก็ 2 ไว้ใต้ล่างคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้คลิกเข้าไปดูกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยเด้อ ใครที่มีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างใต้คลิป ใครที่ชอบ My Hero Academia เหมือนกันเนี่ย คิดว่าเราน่าจะคุยกันถูกคออยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย